มาต่อ อี พี สองกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรูปนะคะที่นุ่นแอบไปสะกิดคนข้างๆให้แบบพี่คะถ่ายรูปให้หนูหน่อยอะไรอย่างนี้ อันนี้นะคะนุ่นก็กำลังจะนั่งรถลงเขาเนาะเพื่อไปต่อรถสกายวอล์กเข้าที่พักกันนะคะ ทุกคนคือแบบบรรยากาศดีมากทุกคนนะคะ เห็นหมอกแบบไกลๆนะวันที่นุ่นไปหมอกเริ่มน้อยแล้วทุกคนแต่อากาศแบบดีมากแบบกำลังดีเลยอะทุกคนชอบมาก แล้วก็สวยมากๆเลยนะคะ ใครที่แบบว่าจะมาเชียงคานนะคะ นุ่นแนะนำภูทอกเลยแบบว่าสวยมากๆ และนุ่นกำลังนั่งรถสกายวอล์กเพื่อจะเข้าไปที่พักของเรานะคะ ทุกคนบอกเลยว่าบรรยากาศเข้ามากๆแสงแดดอ่อนๆลมเย็นๆทุกคนแบบมันดีมากๆนะคะแบบ คือดีอ่ะไม่รู้ทุกคนไม่รู้จะบรรยายไงแต่แบบว่าประทับใจมากนะคะ นี่เรากำลังจะแบบไปที่พักของเรา อันนี้ก็จะเป็นแบบ หลังที่พักของนุ่นนะคะ แบบสวยมากทุกคนแบบติดริมแม่น้ำโขงเลยทุกคนแล้วก็ฝั่งมองไปฝั่งนู้นก็คือลาวแล้วอะทุกคนดีมากๆนะคะ แต่จริงๆแล้วทุกคนนุ่นยังไม่ได้เช็คอินเลยนะคะ เพราะนุ่นได้เช็คอินประมาณเที่ยงทุกคนแต่นุ่นอะถึงตั้งแต่แบบ ยังไม่แปดโมงอะทุกคนนี่เลยก็เลยแบบไปนั่งริมน้ำนู่นนี่นั่นแบบไปดูวิวคือแบบว่าอีกตั้งสี่ชั่วโมงอะทุกคน แต่คือแบบวิวดีมากต้องให้อภัยเลย แล้วก็นุ่นก็ไปหาอะไรกินนะคะ บอกเลยว่า เลิศมาก อันนี้จะเป็นที่พักของนุ่นเองนะคะ เราก็ได้เช็คอินมาแล้วเรียบร้อยนะคะ แต่ได้เช็คอินประมาณสิบโมงนะคะ เพราะคุณป้าแม่บ้านเนี่ยทำความสะอาดเสร็จเร็วนะคะ คุณป้าเลยบอกว่าไปพักผ่อนได้เลยลูกนั่งรถมาแบบไกลๆอะไรอย่างนี้ ทุกคนแบบป้าน่ารักมากนะคะ แล้วก็ห้องพักของเราจะมองเห็นแบบแม่น้ำโขงเลย ทุกคนแบบบรรยากาศดีมากๆนะคะ หลายคนคิดว่าน่ากลัวแต่จริงๆมันไม่น่ากลัวเลยนะคะ ทุกคนมันบรรยากาศดีมากๆนะคะ แล้วเรื่องพีคก็คือนุ่นได้พักคนเดียวทุกคนทั้งหลังเลย คือแบบว่าตอนแรกแบบ เอ๊ะ ไม่มีใครมาพักกับหนูเลยเหรอ แบบคุณป้าแม่บ้านบอกว่า ใช่ แล้วก็เจ้าของที่พักก็แบบว่าไม่อยู่ด้วย แล้วเขาก็แบบว่า เออ ฝากหนูดูด้วยนะ แบบว่าถ้าสมมติมีลูกค้ามาอย่างเงี้ย ก็ เออ ให้เขาโทรมาเบอร์นี้นี้แบบว่าให้หนูขายไปเลยแบบ ฮะ คุณป้า ให้หนูเลยเหรอ อะไรอย่างเงี้ย ทุกคนมันแบบว่ามันตลกมากๆนะคะ แล้วคือเจ้าของก็ไม่อยู่ทุกคน เจ้าของมาประมาณบ่ายทุกคนก็เจ้าของมาก็แบบว่า เออ ตามสบายเลยหนู ทำเลย เดี๋ยวพี่มาอีกทีประมาณดึกๆ ทุกคน ดู ฉันเป็นเจ้าของบ้านค่ะ เรียกฉันว่า ซี อี โอ ท่านหนึ่งได้เลย ก็คือพี่เจ้าของที่พักใช่ไหม แล้วก็คุณป้าแม่บ้านคือน่ารักทุกคนเลย ทุกคนแบบ friendly มากๆ ใครอยากดูอีกนะคะ เดี๋ยวรอ อี พี สาม ได้เลยค่ะทุกคน